อีลอน มัสก์เนี่ยเคยพูดไว้ว่าการ coding นะครับคือสิ่งที่ใกล้เคียงพลังวิเศษมากที่สุดแล้ว และถ้าผมบอกว่าเด็ก แปด ขวบเนี่ยก็สามารถใช้พลังวิเศษนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ด้วยหุ่นยนต์ตัวนี้เลย หุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยมาจากแบรนด์ Easy Kid Robotics นะครับ ดูภายนอกเนี่ยเหมือนจะเป็นของเล่นนะครับ แต่ว่าไม่ใช่แค่ของเล่นธรรมดาแน่นอน แต่เป็นเครื่องมือที่ออกแบบมาเพื่อพัฒนาทักษะทางด้านวิศวกรรม หุ่นยนต์ แล้วก็การเขียนโปรแกรมของเด็กไทยนะครับ เพราะฉะนั้นหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในก้าวสำคัญของเด็กไทยนะครับที่จะได้ไปแข่งขันในระดับโลกได้นั่นเอง และนี่คือน้องคนหนึ่งนะครับที่ใช้พลังวิเศษนั้นได้จริง ๆ น้องเขาเนี่ยเขียนโค้ดให้หุ่นยนต์ตัวนี้เดินหน้าถอยหลังได้ ควบคุมแขนกลได้เองทั้งหมดนะครับผม น้องยังออกแบบให้หุ่นยนต์เนี่ยสามารถคีบถ้วยขนมได้ แล้วเดินไปชนกำแพงเบาๆ หรืออีกสถานการณ์หนึ่งก็คือเนี่ยเราใช้แขนกลนะครับคีบขนมไปตรงๆเลย แล้วก็มีการแกล้งเล่นกับน้องหมานิดหนึ่งนะผม แล้วก็วางขนมลงที่พื้น ทั้งหมดนี้คือเด็กไทยคนหนึ่งทำได้ด้วยโค้ดที่เขาเขียนเองนะครับ คือแบรนด์ทั่วไปเนี่ยปกติแล้วถ้าเกิดว่าเขาทำหุ่นยนต์นะครับ อย่างเช่นโดรนอะไรอย่างนี้นะเขาก็จะมี controller อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็บังคับไปได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาโปรแกรมเขา coding มาแล้วเรียบร้อยนะครับผม แต่ว่าหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับที่หน้าตาเหมือนรถแทรกเตอร์หรือว่ารถไถอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับผม คือซื้อมาแล้วเนี่ยต้องประกอบเองก่อนนะครับผม ประกอบเสร็จแล้วเนี่ยก็ยังเดินหน้าเดินหลังไม่ได้นะ ทุกคนต้อง coding เข้าไปก่อนนะครับ เหมือนใส่โปรแกรมเข้าไปว่าโอเค เดินหน้าเดินหลังประมาณนี้นะครับผม หรือว่ายกตรงนี้ขึ้นได้ไหมคีบตรงไหนได้บ้างอะไรเงี้ย คือต้อง coding เข้าไปก่อนนะครับ และสิ่งที่ทำให้หุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยสามารถควบคุมได้นะครับผม หรือว่า coding อะไรต่างๆได้เนี่ยก็อยู่ที่เมนบอร์ดตัวนี้เลยนะครับ บอร์ดตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าบอร์ด controller นะครับ หรือว่าจะเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ สถาปัตยกรรมของชิปที่ใส่มาในบอร์ดตัวนี้นะครับ ก็คือ Tensilica ใส่มาทั้งหมด สอง core ด้วยกันนะครับ คือเรียกง่ายๆก็คือมันอยู่ในมาตรฐานระดับสากลแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วเวลาเราจะ coding ตัวหุ่นยนต์เนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยนะครับผมเขาก็มีสายมาให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ ใช้แค่สายเดียวแค่นั้นจบเลยไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับผม แล้วก็เวลาเราจะเขียนโปรแกรมลงไปเนี่ยเขารองรับทั้งหมด สาม ภาษาด้วยกันนะครับ ภาษาแรกเนี่ยเขาเรียกว่า block based programming นะครับผมก็คือการที่เราลากบล็อกที่เป็นสี่เหลี่ยมๆนะครับผมมาวางวางต่อๆกันนะครับ เขียนให้มันเป็นโค้ดอะแต่ว่ามันเป็นโค้ดที่เหมือนจะสำเร็จรูปประมาณหนึ่งแล้วนะครับ นอกจากการลากบล็อกแล้วเนี่ยก็จะมีภาษา Python ด้วยนะครับผมแล้วก็ภาษา C นะครับที่เขาสามารถโปรแกรมเข้าไปได้นะครับ แล้วเวลาเขียนโค้ดเนี่ยไม่จำเป็นต้องเขียนทีเดียวเสร็จหมดเลยก็ได้นะครับ น้องๆเนี่ยสามารถเริ่มจากคำสั่งง่ายๆนะครับ เช่นเดินหน้าหรือว่าถอยหลัง แล้วก็ลอง export ไปที่ตัวหุ่นยนต์นะครับ เพื่อลองรันดูว่าเขาเคลื่อนไหวได้อย่างที่เราต้องการไหม แล้วเราเนี่ยค่อยๆเติมคำสั่งไปทีละนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ได้อย่างที่เราต้องการนั่นเอง กระบวนการแบบนี้แหละครับผมทำให้เด็กๆเนี่ยได้ฝึกคิดแบบเป็นขั้นตอน ได้ทดลองจริง ได้แก้ปัญหาจริงนะครับ และที่สำคัญได้สนุกไปกับมันเหมือนเล่นของเล่นเลย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้เรียนรู้พื้นฐานการเขียนโค้ดไปด้วยแบบไม่รู้ตัวเลยนะครับ ในอนาคตอาจจะเปลี่ยนจากการลากบล็อกไปเป็นเขียนภาษา C เลยก็ได้ใช่ไหมครับ ต้องบอกว่าตัว Easy Kid Robot ตัวนี้นะครับผมไม่ใช่แค่สนุกอย่างเดียวนะครับ ยังช่วยให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกทักษะต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะสามารถต่อยอดให้น้องๆนะครับผมขึ้นไปสู่เวทีโลกได้ง่ายขึ้นนะครับ และใครจะไปรู้ว่าสิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกของคุณเนี่ยเป็นวิศวกรในอนาคตก็ได้นะครับ ที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่แค่เล่นอย่างเดียวนะครับ Easy Kid เขามีการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับประเทศด้วย น้องๆ คนไหนที่ไม่ได้แค่อยากเขียนโค้ดเล่นสนุกอยู่ที่บ้าน แต่มีใจอยากจะโชว์ของอยากโชว์ศักยภาพตัวเองเนี่ยก็สามารถสมัครเข้าร่วมแข่งขันมาได้เลยนะครับ และปีนี้เนี่ยก็มีการแข่งขันด้วย ไม่ใช่แค่สนุกนะครับ แต่ยังได้ประสบการณ์จริง และก็ได้เจอเพื่อนที่ชอบเหมือนกันด้วย น่าสนุกเลยใช่ไหมล่ะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะให้ลูกๆนะครับได้ลองเล่นตัว Easy Kid Robot ตัวนี้นะครับผมก็ไปกดลิงก์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับผมสำหรับวิศวกรตัวน้อยทุกคน